ครับสวัสดีครับ ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ก็ฝากพี่น้อง ชาวตำบลปากน้ำตำบลท้ายบ้านตำบลบางเมืองตำบลบางโปรงตำบลบางด้วน โปรดช่วยกันรักษาคนดี เลือกร้อยตำรวจโทเธียรสิน จิตพงค์ศรีผู้สมัครเบอร์ 2 เขต 1 จังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านเป็นคนดีมีน้ำใจนะครับ ชอบช่วยเหลือสังคมนะครับ เป็นประจำ โปรดเข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
คนนี้นะครับเขาเข้าถึงจริงๆ แล้วก็ช่วยเหลือทุกชุมชนจริงๆนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนะครับ ได้โปรดเลือกเบอร์ 2นะครับ
ในเขตหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านลงไปถ้าคนนี้ถ้าท่านเลือกแล้วเนี่ยถ้าท่านได้เนี่ยรับรองไม่ผิดหวังครับท่านเข้าถึงประชาชนทุกคน อย่าลืมเบอร์2นะครับช่วยเหลือกันขอให้เบอร์2โชคดี
เขาเป็นคนดี รับผิดชอบงาน แล้วก็มีความสามารถ เขารักความเป็นธรรม ผมขอสนับสนุน
รับประกันเลยครับคนนี้ พบได้ เรียกใช้ได้ตลอดนะครับ เบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์ 2
ใช่ไหมฮะคือ ไม่ย่อท้อนะฮะก็คือ ด้วยความจริงใจนะครับขอให้เลือกเบอร์2แล้วกันครับ
ฝากเบอร์2เพื่อนข้าราชการตำรวจลูกศิษย์แก ฝากเบอร์2เขต1เบอร์2เบอร์2เบอร์2
ค่ะ พี่เธียรสินนี่เขานิสัยดีค่ะ มีน้ำใจ ก็ช่วยเหลือทุกคน ไม่ว่าจะไปเอ่ยอะไรแกก็ช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ
รับประกันนะครับ ว่าพี่เขา รากหญ้าติดดิน สามารถเข้าพบหาได้นะ ถ้าท่านได้เป็นสสเนาะก็ฝากให้ลงคะแนน นะครับ ฝากเบอร์2นะครับ
ครับครับผม
ท่านร้อยตำรวจโทเธียรสินนะครับ ลงสมัครสสเบอร์2เขต1สมุทรปราการนะครับ ผมฝากด้วย ครับ ผมขอฝากนะครับ เบอร์2นะครับ เบอร์2เบอร์2เบอร์2นะครับ ฝากเข้าเป็นสสเขต1สมุทรปราการด้วยนะครับ เบอร์2เบอร์2เบอร์2เท่านั้นครับ
ปัญหาที่คาใจให้เดือดร้อนสุขประชา